ไปสุรินทร์ต่อเนื่องเลยค่ะ คุณเพลียนนะคะ อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเพียร
ท่านทั้งสองค่ะ
พูดเรื่อง ค่ะ สามีโดนรถชนเสียชีวิตยังไม่ได้เงินจากพรบนี่คำถามของคุณเพลียนเนาะ
ค่ะ
จ้า
สามีถูกรถชน เหตุเกิดเมื่อไหร่อะครับ
เหตุเกิด464วันที่14พฤศจิกายน64ค่ะ
ปี64นู้นแล้ว ทำไมถามตอนนี้ก็มานั่งคิดได้ว่ายังไม่ได้
อืม
ทีนี้ถามตรงนี้ทีนี้
ค่ะตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะไป
งั้นถามอย่างนี้ป้าถามงี้ ป้าอายุเท่าไหร่
63ค่ะ
63 ปีเหตุเกิดปี64แล้วสามีเดินถนนหรือขับรถอะไรที่ถูกรถชน
ค่ะ
ขับรถจะกลับบ้าน
ขับรถอะไร
ขับ รถ อะไรนะรถเก๋งค่ะ
รถเก๋ง
เผอิญรถเก๋งก็เป็นรถของพี่ชายค่ะ
อ๋อคือขับรถคนอื่นไปประสบอุบัติเหตุ
ไม่สนใจฮะจะขับรถใครไม่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะเขาขับรถเก๋งประสบภัยจากรถเก๋งและรถเก๋งไปเกิดอะไรไปชนกับใคร
รถเก๋งน่ะไปชนกับเขา
ชนกับอะไร
ขี่มอเตอร์ไซค์
ชนกับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ชนมอเตอร์ไซค์ แล้วสามีนี่ขับรถเก๋งนะไปชนมอเตอร์ไซค์นะ
เปล่าสามีน่ะขับมอเตอร์ไซค์
อ้าวแล้วใครเป็นคนขับรถเก๋งคะ
แต่รถเก๋งเขามาชน
โอเค ทีนี้แล้วรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งใครผิดใครถูก
รถเก๋งค่ะผิด คนละเลนแล้ว
ใครบอกว่าผิด
ก็ ขึ้นศาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ศาลตัดสินว่ารถเก๋งผิดนะ
ค่ะ
ทีนี้รถมอเตอร์ไซค์มีพรบไหมรถฝ่ายเราน่ะ
มีค่ะ
มีพรบเบื้องต้นเนี่ยตอนที่เสียชีวิตเนี่ยได้เบื้องต้นไปแล้วหรือยังครับ
ก็ ทางที่เขาว่าทายบนถนนเขาให้20,000ที่มาจัด งานศพหรืออะไรนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
พรบหรืออะไรนี่เขาให้
เดี๋ยวนะป้าครับผมเกรงจะผิดพลาดนะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
264แล้วก็ศาลตัดสินว่าคนขับรถเก๋งเป็นฝ่ายผิดนะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นของป้าก็คือว่าที่ป้าถามเนี่ยเป็นเงินจากพรบที่ยังไม่ได้รับหรือว่าเงินจากการชนที่ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็เงินจากพรบที่รถนั้นแหละ ยังไม่ได้นี่ที่เขา
แล้วคนที่ชนติดคุกไหม
เขาก็ติดนิดเดียวเขาก็ได้ถูกประกันตัวไปแล้วแหละ
แล้วตอนขึ้นศาลศาลตัดสินว่าเขาผิดเนี่ยเขาติดคุกไหมหรือว่าไม่ติดคุก
เขาก็ติด แต่เขาก็ประกันออกไปแล้ว
ประกันคดียังไม่สิ้นสุดใช่ไหมครับยาย
คดีก็คงจะสิ้นสุดละมั้งฉันก็ เซ็นให้เขาไปเรียบร้อยเพราะว่าเขาว่า
อ๋อเซ็นไปแล้ว
เงินที่ ค่าสินไหมก็เอาจากพรบเขาบอกว่างั้นฉันก็เลยคิดว่า คนก็ตายไปแล้วสำคัญเขาก็เป็นพี่น้องกันฉันก็เลย
อืมเป็นญาติกัน
เซ็นให้เขา ก็สงสารเขาเหมือนกัน
อ๋อ คนขับรถเก๋งเนี่ยเป็นญาติกันกับคนตาย
ทีนี้ จ้าเป็นพี่ชายแท้ๆเลยนะ
อืม อ๋อพี่ชายแท้ๆก็ไม่ติดใจเอาความโอเค
อ๋อพี่ชายแท้ๆด้วย ค่ะ อื ม
จ้า
จริงๆมันจะต้องเรียกแล้วรถเก๋งเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งสองสามไหมมีไหม
เขาก็ว่าเขามีประกันนะเขาส่งเอเชียเขาบอกว่างั้น
ถ้ารถเก๋งมีประกันเพราะงั้นแล้วเราได้เงินจากประกันรถคันนี้แล้วหรือยังอ่ะค่าชนคนตายอ่ะได้หรือยัง
ยัง ฉันยังไม่ได้เลย
เพราะ
อืมค่ะพี่หนอม
นี่แหละฉันไม่รู้จะพูด
เอาละเอาละเอาละ คุณป้าเพลียนเอาอย่างนี้ดีกว่าป้าจดเบอร์โทรศัพท์อัยการจังหวัดสุรินทร์ไปนะให้อัยการช่วยดูเรียกหลักฐานมาดูหนึ่งเรียกทั้งบริษัทประกันนะครับบริษัทประกันกับพรบ
ค่ะ
มาดูเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนับตั้งแต่เกิดเหตุเนื่องจากไปพิสูจน์ถูกผิดกันในชั้นศาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมฟังคุณป้าเนี่ยเกรงว่าข้อมูลจะคลาดเคลื่อน
อืม
ให้คุณป้าไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสุรินทร์นะป้านะ ป้าครับ
ฉันเคยไป อะไรนะที่เขาว่าโอนใส่พรบกลางพรบกลาง ฉันก็ว่าฉันก็ไป2
อืม
ครั้งแล้วนะให้เขาโทรเขาอะไรให้เขา
บริษัทกลางค่ะ
แล้วได้ไหม
ก็ไม่เห็นคืบหน้าเลย ไปไหนนะโค่ะ
ป้าครับ ป้าไปที่อัยการเนี่ยดีที่สุดแล้วอัยการเขา
ค่ะ
อืม
จะเคลียร์ให้ทั้งหมดทุกประเด็นเลยว่าหนึ่งรถคันที่ชนเนี่ยถ้าเขาผิดก็มีประกันภัย
ค่ะ
ค่ะ
ภาคสมัครภาค เขาเรียกนะภาคสมัครใจอ่ะอันนี้
ค่ะ
ประกันนี้ก็ต้องจ่ายค่าเสียชีวิต
อืม ค่ะ
กับสองรถมีพรบคันที่ชนมีพรบก็ต้องจ่ายพรบ กรณีที่ชนเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจว่า500,000
อืม
นะครับต้องจ่าย 500,000 บาทเพราะว่ากฎหมายนี้มันแก้เมื่อปี63เมษายน63อันนี้เกิดปี64ใช่ไหมยาย
ค่ะเสียชีวิต อืม ค่ะ
ค่ะ
ยายจดเบอร์ไปก่อนนะครับยายครับจดเบอร์ครับ
ค่ะ
ค่ะ044
0 4 4
511
5 1 1
558
5 5 8
ค่ะ โอเคนะคะ
ป้าไปพบ โทรไปหาอัยการนะบอกว่าให้อัยการเนี่ยช่วยเชิญบริษัทประกัน นะครับ มา
อัยการไม่รู้อยู่ตรงไหน
ป้าโทรแล้วโทรตามเบอร์โทรศัพท์เนี้ยอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่จังหวัด
ฉัน โอ้นี่เหรอคะ
อยู่ใกล้ๆศาล
ขอทานอีก
นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามป้าฟังให้ผมเข้าใจก่อนป้าไปขึ้นศาลมาแล้วอยู่ใกล้ศาลนั่นแหละครับอัยการเนี่ย
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ใกล้กันสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเขาจะมาดูคือถ้าผมดูรายละเอียดของป้าได้ผมจะดูให้แต่ว่ามันดูไม่ได้ไงครับป้าต้องไปให้อัยการช่วยดูจะได้ไม่ถูกหลอกอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนชนกับคนตายเป็นพี่น้องกันแท้ๆกันแท้ๆเนี่ยนะครับแต่ว่ารถมีประกันประกันก็ต้องจ่ายให้ค่าคนตายสองมีพรบก็ต้องจ่าย500,000
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่นี้ป้ายังไม่ได้เลยไอ้ได้ 20,000เบื้องต้นเนี่ยใครเป็นคนจ่ายก็คือคนชนจ่ายใช่ไหม
จ้า ตำรวจน่ะเขาเอามาให้ 20,000น่ะ เขาบอกว่าเป็น
ตำรวจ
ตำรวจ อืมทำไมเป็นตำรวจ
ผมกลัวว่า ตำรวจจะมีนอกมีในเนี่ย
นั่นสิคะทำไมต้องเป็นตำรวจเอาเงินมาให้
เขาเอามาให้
ใช่จะมีนอกมีใน
20,000 ว่าค่าทำศพที่ตายบนท้องถนนอะไรอย่างนี้แหละ
ผมเกรงว่าจะมีนอกมีใน
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยพรบเนี่ยต้องจ่าย500,000เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉันขอถามอีกหนึ่งสิคะ
ถามว่า
ไอ้พรบเขานี่เขาบอกว่าแต่ก่อนท่านไม่รู้นะเขาว่าเอเชียเนี่ยมันล้มเขาว่า
อ๋อครับป้าโอเค
พรบเขาล้ม
อ๋อช่วงปี 64ใช่ไหม
คือเขาทำประกันไว้กับเอเชียประกันภัยแล้วบริษัทนี้ล้มไป
จ้า จ้า ทีนี้เขาว่าเขาโอนใส่พรบกลางหรืออะไรนี่แหละค่ะ
พรบกลาง
ทีมงานตอบพี่ประสิทธิ์คำเกิดหน่อยแล้วกันถ้างั้นประเด็นนี้นะ
คุ้มครอง ค่ะ
ทีมงานต่อทีครับ
ถ้าสมมติมันอยู่ในช่วงที่บริษัทนั้นเขานี่เนาะ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถกรณีที่บริษัทที่ล้มซึ่งจริงๆเนี่ยสภาพก็คือว่าเรากลายเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท
อืม
นะซึ่งจะต้องไปยื่นขอรับเงินจากกองทุนประกันวินาศภัย
ค่ะใช่
โอ้ยุ่งยากกับยายเกินไปแล้วถ้างั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวถามพี่ประสิทธิ์สักคำหนึ่ง
ฉันนั่นแหละค่ะฉันไม่รู้จะไปพึ่งใครฉันก็เห็นรายการของคุณฉัน
จ้าจ้า อ๋อคุณประสิทธิ์คำเกิดไม่รับสายค่ะพี่หนอมคะเดี๋ยวเอาไปหลังไมค์ไหมคะเดี๋ยวให้ประสานต่อ
ครับครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบแล้วกัน
อืมนะคะ
คุณป้าเพรียนไปพบอัยการก่อนแล้วกันอย่างที่ผมบอกนะอัยการจะช่วยยายนะ
ค่ะ
ยายเพรียน
อืม
ค่ะ
ไปพบอัยการก่อนโทรศัพท์ไป แล้วขอไปพบ
ค่ะ
เอาคำพิพากษาไปด้วยถ้ามี
ค่ะก็มีใบทวงหนี้ เขาก็ให้มาใบทวงหนี้ที่
อืม
ยื่นเรื่องไว้
เอาเถอะเอาเถอะยายไป
ยื่นเรื่องไว้กปภก็ยื่นนะคะ
เดี๋ยวให้อัยการเขาเรียกทั้งตำรวจ ผมคุยกับยายตามนี้ครับไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องยังไงก็ไม่รู้ครับยายครับนะยายก็ต้องเริ่มต้นใหม่ครับยายไปพบอัยการให้อัยการดูให้เอาหลักฐานเท่าที่มีไปอัยการดูเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาจะไล่เบี้ยให้ไล่ตั้งแต่ว่าหนึ่งคนชน
นะคะ อืม
ค่ะ
สองคนเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีสามบริษัทประกันภัยบริษัทอะไร
ค่ะ
ถ้าล้มละลายไปแล้วจะเอายังไงอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ